3 เกม 3 นาที น่าเล่นเดือนพฤษภาคม ที่ทาง aconztv จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบ ได้รับรู้กัน เรามาเริ่มกันที่เกมแรกเลยนะครับ เกมที่หลายๆคนต้องอ้าปากค้างตะลึง กับตัวคุณภาพเกมระดับที่เป็น A ที่มาจากทีมผู้พัฒนากับประเทศเยอรมนี ที่จะบอกให้โลกได้รู้จักพวกเขา กับตัวค่ายเกม Elysium ที่ได้ใช้ชุดพัฒนาหลักอย่าง Unreal Engine 5 แล้ว ดังนั้นเรื่องตัวแสงเงา และตัวเอฟเฟกต์ความสมจริงของตัวเกม ที่ชื่อว่า NEOBERLIN 2087 ที่เป็นตัวเกมแบบมุมมองบุคคลที่ 1 มาด้วยระบบการเคลื่อนไหวฟิสิกส์ที่เน้นความสมจริง แถมการใส่ลูกเล่นในการโจมตี ด้วยตัวอาวุธสงครามที่ทันสมัย มันจะทำให้ดูเหนือกว่า Cyberpunk 2077 ได้ไหม ก็รอเล่นกันได้เลยนะครับ บนเครื่องเล่นเกม Next Gen ทั้ง PlayStation 5 Xbox Series หรือจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเล่นเกมพกพา Handheld อย่าง Steam Deck ที่ก็คาดว่าตัวเกมนั้นจะออกมาให้ได้เล่นกัน ในช่วงปีหน้าที่จะถึงนี้แล้ว มากันต่อที่เกมที่ 2 กับเกมที่ชื่อว่า ATLAS FALLEN ที่ตัวเกมนี้ก็ได้เปิดตัว demo ให้ชมกันไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับ กับตัวเกมแนว Action RPG บนตัวดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยทะเลทราย มันก็ทำให้นึกถึงเกมแฟรนไชส์ซีรีส์ของมอนฮันได้เช่นกันนะครับ และจุดเด่นของตัวเกมนี้ก็น่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของการ control บังคับตัวละครที่แปลกตา เหมือนการเล่นกระดานโต้คลื่น แต่แทนที่จะเป็นบนผืนน้ำแต่มันคือบนกลางทะเลทรายซะงั้น เมื่อมีการใช้เทคนิคอะไรที่แปลกตาแบบนี้ให้เห็นในตัวเกม มันก็ไม่แปลกที่จะใช้ Unreal Engine 5 ในการพัฒนาอีกเช่นกัน กับตัวเกม ATLAS FALLEN โดยทีมผู้สร้างก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับ กับ Deck 13 ที่ก็ได้ฝากผลงานมาไม่นานมานี้กับตัวเกมภาคต่อ The Surge 2 และในตัวเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดเลยนะครับ มันก็มีแผนจะวางจำหน่ายในช่วงกลางเดือนนี้ หรือช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงกันแล้วนะครับ แต่ด้วยกระแสของตัวเกมเซลดาหรือเปล่า ที่มันจะวางจำหน่ายก่อนหน้านั้นไม่กี่วัน ก็อาจจะกลบกระแสตัวเกมนี้ได้เช่นกัน หรือตัวเกมนี้มันอาจจะมีการปรับปรุงแก้ไขบางจุด จึงขอเลื่อนในการวางจำหน่าย เป็นวันที่ 10 สิงหาคม ปีนี้แทนนะครับ บนตัวเครื่องเล่นเกม Next Gen ทั้ง PlayStation 5 Xbox Series และ PC หรือจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเล่นเกมพกพา Handheld อย่าง Steam Deck คราวนี้เราก็มาปิดท้ายตัวเกมที่จะวางจำหน่ายสิ้นเดือนนี้กันบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้เป็นเกมที่มีภาพกราฟิกที่หวือหวา แต่ชื่อชั้นของนวนิยายสุดโด่งดัง อย่าง The Lord of the Rings มันก็คงจะไม่ธรรมดาแน่นอน ใช่ไหมล่ะครับ ที่ทางทีมผู้พัฒนา Daedalic Entertainment ที่ในเวลานี้ก็ถูกควบรวมเข้ากับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านวิดีโอเกม Nacon จากประเทศฝรั่งเศสไปแล้ว ก็ได้เข็นตัวเกมที่ชื่อว่า The Lord of the Rings Gollum และหากพูดชื่อถึงกอลัมมันก็เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัว ที่หลายๆคนก็คงชื่นชอบ และก็คงจะมีความสงสัยว่ากอลัมไม่ได้เป็นตัวละครที่มีร่างกายกำยำแข็งแรง มันจะสามารถฝ่าฟันการผจญภัย ที่เต็มไปด้วยอันตรายในแบบเกมสไตล์แอคชั่นผจญภัย ด้วยวิธีใด ในการเอาชนะตัวละครที่ทรงพลังที่สุดในโลกของ Middle Earth และตัวรูปแบบการเล่นอันนี้แหละครับ มันก็คงจะเป็นสิ่งที่ทุกๆคนอยากจะรู้และทราบเหมือนกัน และในวันที่ 26 พฤษภาคม ก็จะได้รับรู้ว่าตัวเกม The Lord of the Rings Gollum มันจะมีความน่าสนใจ และสนุกได้อย่างเหลือเชื่อหรือไม่ โดยมีให้เล่นกันแทบจะทุกมัลติแพลตฟอร์ม และนี่ก็คือช่วง 3 เกม 3 นาที ประจำเดือนพฤษภาคมที่ aconztv ได้มาแนะนำกันในครั้งนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Don't be scared.